สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมบอสเอก เอ็ม อี ครับผม
มิงเอกการแสดงค่ะ
ในวันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ศูนย์ปฏิบัติการการงานอาชีพนะครับ หรือว่า Vocational Practice Center นะครับ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งครับที่กลุ่มนักเรียนเรียกกันคืออะไรครับมิง
คือสหกรณ์นั่นเองนะคะ ซึ่งภายในเนี่ยก็จะมีของขายเต็มไปหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของกินต่างๆเนี่ย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ
ใช่ครับ
คือจะเป็นเด็กเอกอาหารและการโรงแรมเนี่ยทำมาให้เราได้ทานกันด้วยค่ะ
อ่า ใช่ครับ
อ่ะ เดี๋ยววันนี้คือเรามาเช้ากันเออ
ใช่ครับผมแล้วก็
ยังมีของอยู่เต็มเลย
ใช่ครับ
เราจะพาไปดูข้างในกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง
ไป let's go
อ่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ห้องปฏิบัติการของเพื่อนๆเอกอาหารและการโรงแรมแล้วนะคะ
ใช่แล้วครับผม
อ่านี่นะคะ
ก็
เห็นไหมว่าข้างหลังเขากำลังทำอะไรกัน
ก็เรียกได้ว่าทำสดใหม่ทุกๆเช้าในทุกๆวันนะครับ
ใช่ พอทำจากตรงนี้เสร็จนะคะ ก็จะไปวางขายที่สหกรณ์อ่ะอยู่ใกล้ๆกันเลยค่ะ
ใช่ครับผมก็
ตอนนี้บอสรู้ไหมว่าเขากำลังแบบทำอะไรกันอยู่
เรายังไม่แน่ใจเพราะฉะนั้นเราจะไปสัมภาษณ์เขาดีกว่านะครับว่าเขาทำอะไรกันนะครับ
เออไปค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
นะครับ
ตอนนี้กำลังทำเมนูอะไรอยู่คะ
ทำข้าวปั้นค่ะ
อ่าอันนี้ข้าวปั้นเป็นไส้อะไรคะ
ไส้ไก่กับไส้ทูน่าค่ะ
อ๋อ แล้วไส้ทุกวันนี้จะเหมือนกันไหมคะ
เหมือนกันค่ะ
เรียกว่าเราสัมภาษณ์ไปนี่หิวไปเลยนะครับ <laughs> ใช่ครับ
ใช่ค่ะ กลิ่นหอมมาก
ต่อมาเราก็มาดูเมนูต่อไปกันนะครับ
อ่ะเมนูต่อไปนี่อยู่ตรงนี้เลยค่ะ
ใช่ครับ
<laughs> ตอนนี้กำลังทำเมนูอะไรอยู่คะ
ทำเบอร์เกอร์ค่ะ
อ๋อเบอร์เกอร์
หลังจากที่เขาทำเสร็จนะครับ เราก็จะขนเพื่อที่จะไปเตรียมขายอยู่ที่หน้าสหกรณ์นั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ ไปดูฝั่งนู้นไปดูฝั่งนู้น
โอเคครับ โอเคครับ อ่า เมนูต่อไปนี่พี่ทำอะไรเหรอครับ
ทำแซนด์วิชครับ
แซนด์วิชใช่ไหมครับ เป็นไส้อะไรครับ
มีสามไส้ครับ มีไส้หมูหยอง แล้วก็แฮมชีส แล้วก็อ่าทูน่าครับ
อ๋อ
อ่าบอกเลยว่าแฮมชีสเนี่ยของโปรดมิงเลย
อ๋อ ใช่ครับผม
อ่าเดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้นะคะ จะต้องไปซื้อแล้ว
ใช่เลยครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรขายกันบ้างนะครับ
ใช่ว่าแบบพอตรงนี้เสร็จเนี่ยทำเสร็จแล้วข้างหน้านอกจากที่เพื่อนๆเอกอาหารทำแล้วเนี่ยจะมีอะไรขายบ้างในสหกรณ์นะคะ
ใช่ ใช่ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูกัน
ครับผม โอเคครับ ก็ก่อนที่เราจะไปด้านหน้าของศูนย์ปฏิบัติการการงานอาชีพนี่ครับ เราก็ต้องขอสัมภาษณ์กับอาจารย์ก่อนนะครับ ขออาจารย์แนะนำตัวก่อนครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออาจารย์บัวนะคะ อาจารย์ณัฐนิชาสุโพนะคะ เป็นเอ่อหัวหน้าวิชาเอกอาหารและการโรงแรมค่ะ
อยากจะให้อาจารย์ช่วยแบบว่าอธิบายค่ะว่าแบบเพื่อนๆกำลังแบบทำอะไรกันอยู่แล้วก็มีแบบอะไรสำคัญในการทำอาหารไหมอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ่า ได้ค่ะ อันนี้นะคะที่เราเห็นด้านหลังนะคะ จะเป็นนักเรียนวิชาเอกอาหารและการโรงแรมนะคะ ชั้นม สี่ ซึ่งเราเนี่ยจะมีการจัดตารางเวรนะคะ ให้นักเรียนมาได้มาฝึกประสบการณ์นะคะ ตรงนี้ก็คือทุกคนที่ผ่านเข้ามาในวิชาเอกเนี่ยช่วงม สี่ เนี่ยเขาจะต้องมาฝึกปฏิบัติการเกี่ยวกับการฝึกงานก่อนนะคะ ซึ่งก็จะเป็นอาหารง่ายๆที่เอ่อเอ่อเราได้ทำจำหน่ายให้ให้เพื่อนๆในโรงเรียนนะคะ ได้ทานตอนเช้านะคะ ก็อย่างที่เห็นเราก็จะเป็นในเรื่องของเอ่ออาหารเช้าซะส่วนมาก เช่นแซนด์วิชนะคะเบอร์เกอร์นะคะ ซึ่งในการทำตรงเนี้ยเอ่อนอกจากนักเรียนจะได้ฝึกประสบการณ์ตัวเองแล้วนะคะ เขาก็จะได้อ่านำความรู้ที่เขาได้เรียนมาในวิชาเอกเนี่ยมาใช้ตรงนี้ด้วย ซึ่งเราจะเน้นในเรื่องของหลักเอ่อความสะอาดนะถูกสุขลักษณะนะคะ อย่างเราจะเห็นว่านักเรียนก็ใส่หน้ากาก แล้วก็ใส่ถุงมือนะคะ เพื่อลดการสัมผัสอาหารได้น้อยที่สุดนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นหัวใจสำคัญในการประกอบอาหารด้วยนะคะ
อืมค่ะขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูข้างหน้ากันแล้วนะครับ ว่ามีอะไรมั่งนะครับไปกันเลยครับผม
ไปค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในศูนย์ปฏิบัติการเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่าใช่แล้วผมเรียกว่าอาหารค่อนข้างที่จะเยอะมากรวมทั้งขนมเองนะครับ
ใช่ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีอาหารอะไรบ้าง ตอนนี้แบบน่ากินไปหมดแบบละลานตามากเลยค่ะ
ใช่ครับ ครับก็เดี๋ยวเราจะมาเดินดูกันเลยนะครับเริ่มตั้งแต่โซนนี้นะครับ
อันนี้คืออะไรคะ
เงาะกระป๋องค่ะ เงาะใส่น้ำเชื่อม
อ่า เป็นงอเชื่อม แล้วก็มี มี mixed berry ด้วยนะคะ คือจะมีแบบหลายผลไม้เลย อยู่ตรงนี้นะคะ สามารถมาเลือกกันได้
ครับผม
มีขนมนมเนยต่าง
ได้ครับแล้วก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าเป็นขนมขบเคี้ยวหลักๆที่เรารู้จักกันเลยนะครับก็คือเลนะครับมีนมอัดเม็ดก็มีนะครับ
ๆใช่อยู่ตรงนี้
ข้าวโพดก็มีนะคะ
มีข้าวโพดด้วยนะครับ
ข้าวโพดก็มี
อันนี้เป็นข้าวโพดอะไรครับอาจารย์
ข้าวโพดอบเนยค่ะ
ข้าวโพดอบเนยนะคะ
อบเนยนมสดนะคะ อร่อยค่ะ
อ่า
ใช่ครับแล้วนอกจากนี้ก็เป็นพวกอ่า
ของทอด
ใช่ครับ
ปูอัด
อันนี้อันนี้นี่คืออะไรอะครับ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้จะเป็นหมี่ไข่
มีไข่ไก
ไก่
มีไข่ไก่นะครับ
่ อ่า
น่ากินนะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่มาโรงเรียนเช้าๆนะคะ คือแบบเข้ามาในศูนย์ปฏิบัติการมาซื้อได้เลย
ใช่ครับผมแล้วนอกจากนี้ก็มีพวกผลไม้ด้วยนะครับผลไม้ก็จะมีเป็นองุ่นนะครับแล้วก็
ใช่ผลไม้ แคนตาลูป
อ่าครับผม
<laughs> ก็แบบทานข้าวเสร็จใช่ไหมคะ ก็มีผลไม้ต่อเลยแบบครบจบเช้านี้
ใช่ครับแล้วก็เมื่อกี้นะที่เราพาไปชมนะครับการทำงานของเขานะครับก็นี่นะครับอาหารที่ออกมานะครับก็จะมีเป็นแซนด์วิชนะครับแล้วก็มีเป็นอ่า
โอนิกิริ
ข้าวปั้นสามเหลี่ยมนะครับอ่านะครับ
อ่าวางขายอยู่นะคะ
ใช่ครับนี่ก็เป็นพวกอันนี้นะครับต่อมาสายเกาหลีต้องชอบนะครับก็คือ
อ่า ไก่ผัดซอสโคชูจังค่ะ
โคชูจังนะครับผม
อันนี้เป็นแบบเป็นกล่องเป็นเซตได้เลยเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ราคา สามสิบห้า บาทนะคะ
เรียกได้ว่าราคาจับต้องได้นะครับ
ใช่
โอเคนะครับ ก็จะมีพวกอาหารจีนนะครับ มีเป็น
อ่ามีมีแบบหลากหลายสไตล์นะคะสำหรับใครที่ชอบ
ใช่ครับ นี่เป็นโซนยุโรปเลยครับ เป็นสปาเกตตี้นะครับ
อ่า สปาเกตตี้ไก่สับค่ะสามสิบบาท
อ่า ใช่ครับ แล้วก็มีเป็นพวกน้ำสลัดซีฟู้ดนะครับ นี่ราคา สามสิบ บาทนะครับ เรียกได้ว่าก็ยังถูกอยู่ดีนะครับ
ใช่
อ่า นี่สายสุขภาพครับ
อ่าใส่
สายสุขภาพ
healthy นะคะ ก็มีมะเขือเทศ
อ่า ใช่ครับ อันนี้เป็นกลับมาอาหารไทยกันบ้างนะครับเรียกได้ว่าเป็นอาหารแบบที่กินง่ายสุดละนะครับ
อ่าอาหารไทย
คือข้าวไข่เจียวนั่นเองนะครับ
ใช่ วันไหนคิดอะไรไม่ออกก็หยิบเลยค่ะข้าวไข่เจียวได้ ยี่สิบบาทค่ะ มีพร้อมช้อนส้อมซอสเรียบร้อยนะคะ เปิดกล่องกินได้เลย
หรือว่าใครอาจจะแบบเบื่อแล้วนะครับ เรายังมีข้าวเหนียวไก่อยู่นะครับ
อ่า
อ่า เรียกว่าตอนแต่ก่อนเนี่ยผมซื้อกินทุกวันเลยนะครับ
<laughs> ข้าวเหนียวไก่ไข่ต้มนะคะนี่
อ่า โอเคนะครับ แล้วก็อาหารดั้งเดิมเหมือนกันนะครับ
อ่าอาหารไทยเหมือนกันค่ะ เป็น
ผัดกะเพรานะครับ
ผัดกะเพรา
กะเพราไข่ต้มนะครับ อ่า แล้วก็กลับมาที่ยุโรปอีกแล้วนะครับ
จะมายุโรป
ก็คือเป็นมักกะโรนี อันนี้เป็นมักกะโรนีอะไรครับอาจารย์ อ่า มักกะโรนีนะครับ
อ่า นี่นะคะ
ต่อมานะครับ เมื่อกี้ที่เราเห็นเพื่อนๆของเราทำเนี่ย ก็คือเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะครับ อ่า
อันนี้นะคะมาวางขายอยู่ตรงนี้
ราคาเท่าไหร่นะครับมิงอันนี้
ราคาเท่าไหร่นะคะ
ยี่สิบบาทนะครับ
ราคายี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ แต่ต้องรีบมาซื้อก่อนหน่อยนะ
จริง
มันจะแบบหมดเร็วนะคะ
แต่ตอนนี้เหลือแค่สองชิ้นนะครับ
ใช่ แต่เดี๋ยวจะมีแบบทยอยมาเติมใช่ไหมคะ อ๋อ จะมีมาเรื่อยๆนะคะ
มาเรื่อยๆนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ อันนี้เป็นข้าวเหนียวไก่ อันนี้เป็นข้าวเหนียวไก่ที่เป็นแบบเป็นน่องนะครับซึ่งก็จะให้อารมณ์ที่อีกแบบหนึ่งนะครับ
เป็นน่องเลยอะค่ะ อารมณ์ที่ต้องแพ้
ต้องแทะนะครับ <laughs> โอเคนะครับ
<laughs> โอเค
ก็ หลังจากนี้นะครับ ในตอนเที่ยงเนี่ย เราก็จะมีการทำเป็นโจ๊กนะครับอ่า
ใช่
แล้วก็มีพวกเฟรนช์ฟรายทอดต่างๆนะครับ
ใช่
เรียกได้ว่าน่ากินไปเลยนะครับ
แต่ว่าโจ๊กนี้อาจารย์ก็จะเพิ่มหมูสับแล้วก็ไข่ให้ด้วยนะคะ อร่อยมาก มินกินบ่อยมาก
<laughs> มีอ่ามาดูขั้นตอนนะครับ
มาดูขั้นตอน ขั้นตอนการผลิตนะคะ
ครับผม
อันนี้
ก็ที่ได้ยินเสียงดังๆนี่คือเป็นการจุดไฟนะครับ เพื่อทำการทอด
ทอดเป็น
นะครับ
ทุกอย่าง
ฟรายเอยไก่ป๊อปเอยของทอดต่างๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็จะมาทอดที่ตรงนี้นะคะ
ใช่ครับ เมื่อเพื่อไม่ให้แบบเกิดความอันตราย เพราะมันก็ใช้ไฟแรงนะครับมันก็
ใช่ก็คือจะแบบออกมาจากเด็กนักเรียนนะคะ
safe ใช่ครับ
เป็นส่วนที่แบบเออเว้นออกมา
ใช่ครับ
ตรงตรงนี้นักเรียนที่เรียนเอกอาหารนี่ได้ทำงานตรงนี้ไหมครับ
ตรงนี้ผมว่ามันอาจจะอันตรายเกินไปนะครับนักเรียนก็จะไปทำอีกส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ
ส่วนอันนี้ก็เป็นสำหรับพวกครูอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อโอเคครับ
เราสามารถเข้าไปดูได้ไหมคะ
อ่า เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปดูนิดนึงก็ได้ครับ
นิดหนึ่งนิดหนึ่งค่ะ
ครับ นี่ครับลืมบอกครับวันนี้แขกรับเชิญนะครับ <laughs>
อันนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
นี่ครับ
กำลังทอดครับ กำลังทอด
อ่ากำลังทอดนี้คือเมนูอะไรคะ
เมนูเออ ปีกไก่ครับ
อ๋อสเต็กไก่ใช่ครับ
สเต็กไก่นะคะ
ซึ่งสเต็กไก่เนี่ยจะเป็นอาหารสำหรับตอนเที่ยงนะครับ
อ่า
นอกจากพวกขนมขับโจ๊กอย่างนี้ก็จะมีสเต็กไก่มีเฟรนช์ฟรายอะไรอย่างนี้ครับผม
อ๋อเอ้ยยังไม่เคยลอง
ก็ต้องลองแล้วแหละครับมิงอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาลองแล้วนะคะ อ่ะประมาณนี้ละกันเนาะ
ใช่ประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวจะไปแบบไปรบกวนพี่เขานะคะ
ใช่ครับก็เดี๋ยวเราจะไปลองรับประทานอาหารกันที่เราซื้อมานะครับโอเคไปกันเลยครับผม
ไปค่ะ โอเคค่ะก็หลังจากที่เราได้พาทัวร์ศูนย์ปฏิบัติการใช่ไหมคะหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะทำให้เพื่อนๆแบบว่าเฮ้ยตื่นตาตื่นใจใช่กับเมนูที่เพื่อนๆอาจจะยังไม่เคยรู้นะคะว่ามีขายด้วย
น่าสนใจอ่ะ ใช่ครับผม
อ่าก็จะได้มาลองชิมกันนะคะ
ก็ต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่เราเอามาให้เพื่อนๆดูเนี่ยเราก็เคยกินกันในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับเรียกได้ว่าอร่อย
ใช่ อืม
พอได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวพวกเราสามคนก็ต้องขอตัวไปกินก่อนนะครับไป่
ใช
จัดการให้หมดก่อนนะครับ ก็ วันนี้ก็พวกเราสามคนก็มีเท่านี้นะครับ
ใช่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ